ตรง แสดงการเคารพผู้กำกับการสถานีภูธรลำปลายมาศตรงหน้าระวัง ยาว วุด กับผมร้อยตำรวจเอกธงชัยราชโสมรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรลำปลายมาศได้นำข้าราชการตำรวจสถานีตำรวจภูธรลำปลายมาศชั้นสัญญาบัตรสี่สิบนาย ชั้นประทวนเจ็ดสิบนาย มาเพื่อร่วมพิธีครบรอบวันสถาปนาสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และรับฟังสารจากผู้บังคับจากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้ผมแล้วรับ เรียบ เอา ระเบียบวัด
เรียนพันตำรวจเอกสมชัยโสพลปัญญาพร ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรลำปลายมาศ ประธานในพิธี เนื่องด้วย ในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ของทุกปี เป็นวันสถาปนาสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ซึ่ง ทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ จะได้นำ ส่งสาร ส่งความห่วงใย มาให้เพื่อนข้าราชการตำรวจทุก แห่งในพื้นที่ ดังนั้น เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ ให้กับข้าราชการตำรวจ สถานีตำรวจภูธรลำปลายมาศ ผมพันตำรวจโทสมปองโพงาม สารวัตรอำนวยการสถานีตำรวจภูธรลำปลายมาศ ขอกราบเรียนเชิญท่านอ่านสาร จากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และ นำกล่าว คำปฏิญาณตน นำกล่าวคำปฏิญาณตน และอุดมคติตำรวจ จากนั้นขอกราบเรียนเชิญให้โอวาทขอกราบเรียนเชิญครับ
ศาลพล ศาลพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เนื่องในวันตำรวจประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนื่องในโอกาสวัน ตำรวจแห่งชาติ ได้เวียนมาบรรจบ ครบรอบอีกวาระหนึ่ง ผมขอส่งความปรารถนาดีมายังข้าราชการตำรวจทุกท่านด้วยความจริงใจ วันตำรวจเป็นวันแห่งเกียรติยศ และศักดิ์ศรี ที่ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ทุกนาย ควรระลึกถึงภารกิจอันยิ่งใหญ่และทรงเกียรติ ขอให้ภูมิใจ ให้เกียรติยศ และภารกิจหน้าที่ ที่ได้รับมอบหมายตลอดจน ขอให้พึงระลึก ถึงคุณงาม ความดี ชื่อเสียง เกียรติภูมิ ของข้าราชการตำรวจ ที่ได้เสียสละเลือด เนื้อและชีวิต ในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อประเทศชาติ ว่าบุคคลเหล่านั้น เป็นผู้ที่ได้สร้าง ประวัติศาสตร์หน้าสำคัญ และเกียรติยศเกียรติยศอย่างยิ่งใหญ่ ต่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ผมขอให้ข้าราชการตำรวจทุกนาย พัฒนาตนเอง ปฏิบัติหน้าที่ ได้อย่างมี ประสิทธิภาพ ถูกต้องตามหลักยุทธวิธี เน้นการทำงานเชิงรุก เพื่อความสงบสุขของประชาชน และขอให้ยึดถืออุดมคติตำรวจเก้าข้อ ที่สมเด็จ พระวริ วริยวงศาญาณ นะครับจวนสมเด็จพระสังฆราช พระองค์ที่สิบหก พระนิพนธ์มาเป็นหลักในการปฏิบัติหน้าที่ ในห้วงเวลาที่ผ่านมา มีหลายเหตุการณ์ ที่ประชาชนได้พบกับวิกฤต และเหตุอันน่าสลดใจอย่างยิ่ง ผมจึงขอให้ข้าราชการตำรวจทุกนาย เร่งปฏิบัติหน้าที่เชิงรุก ไปในพื้นที่ที่ประชาชนเดือดร้อน เข้าไปช่วยเหลือแก้ไข ปัญหาอย่างรวดเร็ว และทันท่วงที ตลอดจนปราบปรามอาชญากรรม ยาเสพติด การหลอกลวงทางสื่อสังคมออนไลน์ และยกระดับการบริการประชาชน ของสถานีตำรวจให้เป็นที่ยอมรับ เพื่อให้ประชาชนเชื่อมั่นและศรัทธา ขอขอบคุณ เพื่อนข้าราชการตำรวจทุกนาย ที่ทุ่มเทเสียสละปฏิบัติหน้าที่ด้วยความตากตำ สมกับความเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ และในโอกาสสำคัญนี้ ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ตลอดจนพระเดชะพระบารมี ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี โปรดอภิบาลประทานพร ให้เพื่อนข้าราชการตำรวจทุกนาย ประสบแต่ความสุข ความเจริญ มีสุขภาพกาย สุขภาพใจ สมบูรณ์แข็งแรงปลอดภัย แคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวง มีความพร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่พิทักษ์ ปกป้องสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และเพื่อความสงบสุขของประชาชน
เอาตรง ตามระเบียบพัก
ให้การตำรวจลำปลายมาศนะครับ เสร็จแล้วนะครับ จะมีคำกล่าวคำปฏิบัติคำปฏิญาณตนของข้าราชการตำรวจนะครับ นะครับขอให้เราเปล่งวาจานะครับ ต่อหน้าแขกผู้มีเกียรตินะครับ ต่อหน้าธงชาติ และพี่น้องนะครับ ประชาชน นะครับ ในการปฏิบัติหน้าที่ของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะนำกล่าว ขอให้ทุกท่านนะครับ กล่าวตามนะครับ คำสั่ง ทั้งหมดเอา ตรง เตรียมกล่าวคำสัตย์ปฏิญาณตน ข้าพเจ้า จะจงรักภักดี ต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และรัฐธรรมนูญ ข้าพเจ้า จะยอมเสียสละ ทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อระงับทุกข์ และบำรุงสุข ให้แก่ประชาชน ตามหน้าที่ ของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ข้าพเจ้า จะปฏิบัติหน้าที่ ด้วยความซื่อสัตย์ สุจริต และยึดถือศีลธรรม เป็นหลักประจำใจ ข้าพเจ้า จะยึดมั่นอยู่ในระเบียบวินัย และรักษาไว้ ซึ่งระเบียบแบบแผน ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ข้าพเจ้า จะเชื่อฟังคำสั่ง ของผู้บังคับบัญชา และจะปกครอง ผู้ใต้บังคับบัญชา ด้วยความเที่ยงธรรม อย่างเคร่งครัด ครับ หลังจากนั้นนะครับกล่าวอุดมคตินะครับของข้าราชการตำรวจ เคารพเอื้อเฟื้อต่อหน้าที่ ในแถว ตามระเบียบ พัก
ครับลำดับต่อไปก็จะเป็นพิธีการมอบใบประกาศนียบัตรให้แก่ข้าราชการตำรวจผู้ปฏิบัติงานดีเด่นในหลาย ๆ ด้านของสภ.ลำปลายมาศนะครับ